สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ปรับตัวเพิ่มขึ้น 50 บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 52,450 บาท ขายออกบาทละ 52,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 51,407 บาท 56 สตางค์ ขายออกบาทละ 53,350 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึง รับซื้อ 26,225 บาท ขายออก 26,275 บาท ทองรูปพรรณ 2 สลึง รับซื้อ 25,703 บาท 78 สตางค์ ขายออก 26,675 บาท ทองคำแท่ง 1 สลึง รับซื้อ 13,112 บาท 50 สตางค์ ขายออก 13,137 บาท 50 สตางค์ ทองรูปพรรณ 1 สลึง รับซื้อ 12,851 บาท 89 สตางค์ ขายออก 13,337 บาท 50 สตางค์ค่ะ สำหรับราคาทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ 6,556 บาท 25 สตางค์ ขายออก 6,568 บาท 75 สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ 6,425 บาท 95 สตางค์ ขายออก 6,668 บาท 75 สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ